ต่อไปครับเป็นการใส่ฟิลเตอร์สีให้กับภาพนะครับด้วยคำสั่งที่มีชื่อว่า Photo Filter นะครับ สำหรับนักถ่ายภาพนั้นนะครับจะรู้จักกันดีในเรื่องของอุปกรณ์ฟิลเตอร์ ที่เราใส่ให้กับกล้องเพื่อที่จะให้ถ่ายภาพมีความแปลกใหม่นะครับหรือว่าเป็นไปตามความต้องการนะครับ เช่นใส่ฟิลเตอร์เพื่อที่จะให้ภาพนั้นออกมาดูนุ่มนวลนะครับ ใส่ฟิลเตอร์ลดแสง ยู วี นะครับนอกจากนั้นก็สามารถที่จะยังใส่ฟิลเตอร์แก้ไขสีนะครับหรือว่าสำหรับปรับเพิ่มปรับลดสีสันของภาพนะครับซึ่งในโปรแกรม Photoshop นั้นนะครับก็ได้นำคุณลักษณะเหล่านี้นะครับเข้ามาใช้งานเหมือนกัน ลักษณะที่ได้ก็จะเหมือนกับการสร้างเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็วิธีการนะครับค่อนข้างเป็นคำสั่งสำเร็จรูปนะครับ มาที่ Image นะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของ Adjustments นะครับ แล้วก็เลือกที่ Photo Filter ครับ นะครับสำหรับ Photo Filter ก็จะมีหน้าต่างที่ใช้สำหรับปรับอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนด้านบนนะครับ Use ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของฟิลเตอร์ที่เลือกปรับได้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น Density จะเป็นการปรับค่าความหนาแน่นของสีในฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการคลิกนะครับเพื่อรักษาความสว่างของภาพเอาไว้นะครับแล้วก็ Preview ซึ่งส่วนสำคัญนะครับเราสามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์ได้ นะครับก็จะมีลักษณะของฟิลเตอร์อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะให้เราเลือกใช้นะครับ ซึ่งเมื่อคลิกที่ Color นะครับก็จะได้สีตามที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะมี Select Filter Color ขึ้นมาให้เรา นะครับปรับโทนสีได้ นะครับแล้วก็โอเค นะครับโทนสีที่ได้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเลือกภาพหรือว่าเลือกสีแล้วก็ส่วนที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็สามารถที่จะดูได้จากพื้นที่ภาพของเรา หรือถ้าต้องการที่จะใช้รูปแบบของฟิลเตอร์สำเร็จรูปก็ทำได้เหมือนกัน นะครับภาพที่ได้ก็จะออกมาตามลักษณะของฟิลเตอร์นั่นแหละครับ เห็นไหมครับเมื่อพอใจแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลย นะครับในส่วนของฟิลเตอร์ก็ต้องทดลองปรับดูนะครับก็จะได้ลักษณะของภาพที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ลักษณะภาพที่ได้ตรงนี้ก็จะดูค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะสื่อสารอารมณ์อีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูที่การแก้ไขเงามืดในภาพถ่ายย้อนแสงนะครับใช้คำสั่ง Shadow and Highlight นะครับก็จะเป็นการปรับส่วนมืดแล้วก็ส่วนสว่างของภาพนั่นเองนะครับวิธีการนะครับในลักษณะของภาพถ่ายที่เราถ่ายย้อนแสงนะครับจะทำให้ลักษณะของใบหน้าเด็กนั้นค่อนข้างมืดนะครับ แต่ต้องแนะนำไว้ก่อนว่าในเรื่องของการแก้ไขนั้นอาจจะไม่ได้ทำให้เงามืดตรงนี้หายไปทั้งหมดนะครับแต่ว่าจะทำให้ลักษณะภาพรวมของภาพนั้นดูดีขึ้นมานะครับแล้วก็สว่างขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเลือกใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ เลือกคลิกที่ Image Adjustments นะครับแล้วก็ให้มาเลือกที่ Shadow and Highlight นะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เราเปิดขึ้นมาแล้วหน้าต่างเราอาจจะมีเพียงแค่ตัวเลือกเพียงเท่านี้นะครับ สามารถที่จะเลือกที่ Show More Option ตรงนี้ได้นะครับ จะมี Option เพิ่มขึ้นมาให้เราปรับนะครับ ก็จะมีส่วนของ Shadow นะครับ ส่วนของ Highlight แล้วก็ Adjustments นะครับ ก็ผมจะเลือกปรับในส่วนของ Shadow ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ความสว่างของภาพนั้นเพิ่มขึ้นมา เห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนที่สองตัวนี้ก็เลือกปรับได้เหมือนกันนะครับ ก็เลือกปรับให้พอดีได้นะครับ ในส่วนของ Highlight นั้นผมจะไม่ปรับนะครับ ในส่วนของภาพนี้ความสว่างค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะเลือกปรับในส่วนของ Shadow ที่เป็นเงามืดมากกว่า จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับ ลักษณะของภาพที่ได้ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดภาพต้นฉบับขึ้นมาให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ก่อนอื่นก็จะเซฟภาพนี้ก่อน แล้วก็เปิดภาพต้นฉบับขึ้นมาให้เห็นนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าภาพทางด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นภาพที่ค่อนข้างมืดนะครับ แต่ว่าภาพทางด้านขวามือนั้นก็จะปรับความสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ลองนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับคำสั่งนี้จะทำให้การแก้ไขภาพของเรานั้นดูสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ